โอ้ยจอบัก เปิดมาก็โหลดเลย เอาให้กลับมาแล้วเหรอ กลับมาในรอบพันปีเลยนะ เอาแชทหายไปแล้ว NPC บอกเองใครวะ ไอ้เพื่อนกันไม่ใช่เหรอจำได้สิ เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยจอบัก
โอ้โห ให้ถอนแชทเหรอ มาแล้วก็จะมาฟาร์มอันนี้กันต่อ
เปิดมาก็โหลดเลย
อ้ายมาละสวัสดีครับอ้อม
กลับมาแล้วเหรอ มาในรอบพันปีเลยนะ
เดี๋ยวนะ
เอาแชทหายไปแล้ว
NPC บอกเองใครวะ
ไอ้เพื่อนกันไม่ใช่เออ
เย่อ้ายมาแล้วสวัสดีครับสิทธิพงศ์
จำได้สิ เอ้ยเดี๋ยว
เสียงตีกันอะ โอเคแต่เรามาฟาร์ม
โห
treasure กันต่อนะแต่เอาเราจะเก็บ ผมกะว่าจะเริ่มอัดคลิป The Battle Cat แล้วนะถ้าเกิดเก็บ treasure ได้ครบแล้วอะเราจะลงด่านกันดีกว่า โอ้ตายตายตายโอ้โอ้เกมเด้งเลยอ้ออ้อ
ให้ถอนแชทเหรอ
โอ้โอ้ตายตายตาย
มา แล้ว อ้ายมา
ดีครับดีครับ ดีครับหมีภู ผู้เปี่ยมไปด้วยปัญญา มาก่อน3 นาทีเย่เย่ <laughs> มาก่อน3 นาที มา เอ๊ะเดี๋ยวนะอะไรอะไร <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เราเริ่มด้วยอันนี้เลยได้ไหมเนี่ยเปิดกระชับปองเนี่ย มากลับมาโตโต้ก่อนแล้วกัน ขุดไว้เมื่อปีที่แล้วเพิ่งมารับปีนี้นะ อันนี้โทรศัพท์พ่อไอ้โทรศัพท์ชาร์จหรือเหรอไอ้ฮะโทรศัพท์ชาร์จอยู่เหรอ เฮ้ยมันมีอะไรอ่ะสีเหลืองๆเอ๊ะ เรามาไอ้นี่กันก่อน เราดู treasure ก่อนนะ ว่าเราจะเก็บอันไหนกันดี มันมี treasure face ใช่ใช่ใช่ ที่ไลฟ์วันนี้ไม่ใช่อะไรนะ มี treasure face อันนี้นาฬิกาเหรอ เอาอันที่ยังไม่มีเลยดีกว่า โอเค อันนี้ได้อยู่ ประมาณนี้ อันนี้ไปเก็บอันนี้ดีกว่า โอเค เก็บอันนี้ โอ้ยไลฟ์ตัด โอ้ย โอ้ย เน็ตดี ไม่นะ มันเน็ตดีเงี้ย นะ ขอดู treasure ก่อนนะ อันนี้ก็นาฬิกาขาด อันนี้ตู้เซฟไม่จำเป็นมาก นี่ไง ดาบแห่งยุค ดาบแห่งยุคในตำนาน วันนี้ไอ้ต้องเล่น Roblox ด้วย สัก เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเล่นด้วยก็ได้ มาแล้ว สวัสดีครับ ฉลามน้อย Roblox ยังเราจะเก็บ treasure ก่อน ในมันเริ่มกลับมาแล้วนะ อีเวนต์ treasure ถือว่าดี อ๋อ วันที่7ถึง10มีการันตีงั้นเหรอ ตู้ไวเดย์กับตู้เทพ ตู้นี้ใช่ไหม กับตู้เทพ ไม่สน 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 อุ้ย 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 พี่ผมได้เป็นแอดเหรอ ให้สไลด์เยอะไง แต่อย่าแบนคนมั่วนะ แบนคนมั่วนายโดนเองนะ ใช่ อันนี้คือแอด อ้อมก็เป็นแอดนะ แต่อ้อมใช้โทรศัพท์พ่อก็เลย รออายถึงบ้านก่อนจ้า อันนี้ขาดแต่ดาบ อ่าฮะ อันนี้ขาดอะไรมั่งเอ่ย ดูหน่อย ดูหน่อย ไลตัดในนี่เข้ามาดูใหม่นะ เราต้องดูตรงนี้สิ ผมไม่เคยเป็นแอดนะ เอาง่าย แอด เอาง่ายจะมีสิทธิในการ แบนคน อย่าลืมขูดหวยนะ โอ้ย เอ้ย นี่ อันนี้ขาด อันนี้ขาด โอเค แต่เก็บอันนี้ก่อน ขูดหวยกันเลยทีเดียว เอาแล้ว ไลท์แหลก ไหลแรก ไม่นะ มันก็เขียวนะ YouTube ไลฟ์มันจะดีเลย์นะ แย่ละ เฮ้ย กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว โอเค ไลฟ์ delay แล้วนะทุกคน ถ้าได้ยินนะ คือตอนนี้ไลฟ์ delay แล้ว เพราะอะไรเหรอ เพราะว่าเน็ตมัน lag อะนะ เฮ้ยฉันช่วยไม่ได้จริงๆ ตอน เอ้ยทำไมมัน lag อะไร ไม่ไหวเลย เน็ตนี่เนาะ หายไปขีดเดียวนะเนี่ย หายไปขีดเดียวนี่ ชีวิตนี่ พังทลายอะ เอาว่าผมสร้างโหวตไว้รอแล้วกัน สร้างโหวต สร้างโหวต สร้างโหวตแป๊บหนึ่งนะ เอ้ย ไม่ใช่นี้ The Battle Cat ยังไม่รอดเลยเราบอกไม่น่าไหว ไม่เหลือ เฮ้ย มันสร้างไม่ได้อะ ต้องสร้างจากในคอมเท่านั้นเหรอ นี่ โอเค ได้สร้างจากในคอมเท่านั้น งั้นก็ เริ่มโพล เลิก ใกล้ถึงบ้านแล้วดีนะอ้ายเลิกบ่ายสาม <laughs> ดีใจด้วยนะ ถามตอบ โพล เพิ่ม หนึ่ง สอง สาม ขูด อัน ไหน ดี เลิกหมุนแล้วเหรอ ผมดูแลตัวเองมันยังหมุนอยู่เลยนะ โอ้ยเน็ตนี่มัน เอ้ยแต่มันเขียวแล้วนะมันเริ่มเขียวแล้วนะ KB อ่ะเริ่มเขียวแล้ว น่าจะเลิกหมุนได้แล้วมั้ง เนาะ